สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube Channel นะครับ วันนี้นะครับเซลโยจะมารีวิวรถนะครับ ดุเด็ดเผ็ดมันแน่ครับคันนี้นะครับเป็น Ford อ่า Raptor นะครับตัวนี้นะครับ Ford Raptor นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับผม ตัวเทอร์โบคู่นะครับ โฟร์ wheel สวยงามเลยนะครับปียี่สิบเอ็ด เป็นสีดำสวยงามมากนะครับก่อนชมรถนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลล์ด้วยนะครับ Ford Ranger นะครับตัว Raptor เครื่อง สองจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับปฏิพัทธ์ออโต้ได้มาสภาพนี้เลยนะครับสวยงามมากเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราไปชมรถกันเลยนะครับว่าน่าใช้น่าขับแค่ไหนนะครับ นี่ กระจังหน้านะครับดำดุเลยนะครับเข้ากับสีรถมากเลยนะครับตัวนี้นะครับ นี่มีไฟตัดหมอกสวยงามเลย ไฟ แอล อี ดี สวยๆเลยนะครับตัวนี้เป็นแม็กนะครับเดิมเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับผม อัลลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับตัวนี้นะครับ สีดำคันนี้สวยมากเลยนะครับผมได้คิ้วกันศาสตร์ Ranger มานะครับตัวนี้ นี่ Raptor แท้นะครับคันนี้ Raptor แท้นะครับ ด้านหลังนี่นะครับ ดุดันมากนะครับตัวนี้ เซ็นเซอร์นะครับ สี่จุดนะครับด้านหลัง กล้องหลังพร้อมเลยนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับน่าใช้แค่ไหน อลังชังเลยครับคันนี้สวยงามมากเลยนะครับเบาะหนังนะครับผสมกำมะหยี่นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ การใช้งานค่อนข้างน้อยนะครับ นี่ด้านในหรูหราหมาเห่าเลยครับสุดยอด นี่ Raptor แท้นะครับผมตัวนี้เบาะกำมะหยี่โลโก้ Raptor นะครับ ออปชั่นเยอะมากครับคันนี้ Ford Ranger Raptor เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ พี ไอ Turbo นะครับ โฟร์ Wheel นะครับ คันนี้ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ